ซี บี ปี สองพันสิบแปด นะครับ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ เป็นโฉมใหม่นะครับผมไฟ แอล อี ดี นะครับ รถเจ้าของเดียวนะครับคันนี้ เลขไมล์ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ มีท่อลั่นทรงช็อตตี้นะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ รถมือเดียวนะครับคันนี้ ไม่มีล้มไม่มีชนหนักแน่นอนครับ ท้ายพับได้นะครับผม มี crash bar กันเครื่องด้วยนะครับ ปลายแฮนด์นะครับ ปีสิบแปดรถมือเดียวใครหาอยู่นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดครับผม รถอยู่เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด กทมครับ เข้ามาดูได้ทุกวันครับ